รัชดาพรบุญก้อน ท่านต่อไปครับ ขอเชิญพบปะ รู้จักกับท่าน ธัญมน ธัญธัญชนก สิงหสุริยะประธานภัยส สทรูปรูปสวยของเรานะครับ คนสวยประจำ เขตสามของเราครับ และท่านต่อไปครับ ขอพบกับ คุณพันนีโสรมักอดีตที่ปรึกษานายกเทศมนตรี เทศมนตรีครับ ท่านจันทบาลอายุวัฒน์ครับ เชิญท่าน ท่านรองนายกครับ ท่านนพดลศรีโท
จะม่วง
ทำไม อะไรน้องเอนี่ฮักฟิตแล้ว เอา โอ้ย ลูกสาวข่อยก็จังหอบดอกไม้นะ
มืดปะ มืดไหม
มืดมัวตามันเมา
ลำดับต่อไปครับ ขอเชิญ คุณยุพาพิน ดีเลิศมงคล ประธานกรรม
ป้าสู้ๆป้า
ผู้ใดเนี่ยอารัดมันให้กระเป๋าแมน